ฝรั่งเอามาเป็นเมีย หรือว่าเอามาเป็นขี้ข้า โอ้โห คำนี้แรงนะคะสำหรับป้าโอ๊ตเนี่ย แรงฝรั่งเอามาเป็นเมีย แต่ทำไมให้เราเป็นคนดูแล พ่อแม่ที่แก่เฒ่า โอ๊ตฟังมาค่ะ ไม่ใช่สถานการณ์ที่ป้าโอ๊ตเลือกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ประสบแบบนี้ด้วยนะคะ ที่โอ๊ตบอกว่าเลือก เพราะตอนโอ๊ตติดต่อกับผู้ชายนะคะโอ๊ตเลือกว่าโอ๊ตอยากมีชีวิตกับเขายังไงนะคะ คนที่ไม่รู้สถานการณ์ เมื่อฟังเหตุการณ์ที่มีคนมาเล่า ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวของเจ้าของเรื่องเล่าเอง คนอื่นมาเล่าให้ฟังก็ตาม มีคอมเมนต์หลากหลายมากเลยนะคะ เป็นยังไง แบบไหน ดี ไม่ดี ขนาดไหน รอฟังวิดีโอเต็มๆกันดีกว่า วิดีโอสั้นนะคะ คุยไม่มัน <laughs> ฝรั่งเอามาเป็นเมีย หรือว่าเอามาเป็นขี้ข้า โอ้โห คำนี้แรงนะคะสำหรับป้าโอ๊ตเนี่ย แรงฝรั่งเอามาเป็นเมีย แต่ทำไมให้เราเป็นคนดูแล พ่อแม่ที่แก่เฒ่า โอ๊ตฟังมาค่ะ ไม่ใช่สถานการณ์ที่ป้าโอ๊ตเลือกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ประสบแบบนี้ด้วยนะคะ ที่โอ๊ตบอกว่าเลือก เพราะตอนโอ๊ตติดต่อกับผู้ชายนะคะโอ๊ตเลือกว่าโอ๊ตอยากมีชีวิตกับเขายังไงนะคะ คนที่ไม่รู้สถานการณ์ เมื่อฟังเหตุการณ์ที่มีคนมาเล่า ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวของเจ้าของเรื่องเล่าเอง คนอื่นมาเล่าให้ฟังก็ตาม มีคอมเมนต์หลากหลายมากเลยนะคะ เป็นยังไง แบบไหน ดี ไม่ดี ขนาดไหน รอฟังวิดีโอเต็มๆกันดีกว่า วิดีโอสั้นนะคะ คุยไม่มัน